นายกองใหญ่อนุพงษ์เผ่าจินดา ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน เป็นประธานในพิธีสดุดีกองอาสารักษาดินแดน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ หกสิบเก้า ปี พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชา สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน และภาคีเครือข่ายร่วมในพิธี ณ สโมสรกองทัพบก ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพมหานคร ในการนี้นายกองใหญ่อนุพงษ์เผ่าจินดา ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน ได้มอบเครื่องหมาย รักษาดินแดนยิ่งชีพ เป็นเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดี รางวัลกองร้อยอาสารักษาดินแดนดีเด่น และรางวัลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนดีเด่น ผู้ปฏิบัติงานดีเด่น พร้อมกล่าวสดุดี และพบปะสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนซึ่งพิธีดังกล่าวจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมเหล่าสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ผู้เสียสละที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญและเสียสละ อุทิศเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อรักษาไว้ซึ่งความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงของประเทศ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและประเทศชาติสืบไป